ช่วงสุดท้ายของรายการอีสานวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวหลายที่เลย
อืม
ประเทศไทยเนี่ยมีดีทุกจังหวัดเลย
ค่ะ
ถ้าพูดถึงช้างนึกถึงจังหวัดอะไรคะ
สุรินทร์ค่ะ
แน่นอนสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
อืมค่ะ
ปีนี้ก็เข้าสู่ช่วงที่เทศกาลประเพณีช้างต่างๆเนี่ยทยอยออกมาเรื่อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูการสืบสานภูมิปัญญาการเลี้ยงช้างที่สุรินทร์ค่ะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เปิดโครงการสืบสานภูมิปัญญาการเลี้ยงช้างของชาวกุย และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวงานช้างแฟร์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่บริเวณลานแสดงช้างโรงเรียนฝึกสอนควานช้าง และช้างราชมงคลสุรินทร์สำนักงานวิทยาเขตสุรินทร์นายวสันต์ชิงชนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสืบสานภูมิปัญญาการเลี้ยงช้างของชาวกุยจังหวัดสุรินทร์ค่ะ โดยมีคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์คณะกรรมการจัดงานชาวกุยจังหวัดสุรินทร์และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมงานค่ะ
ซึ่งเป็นความร่วมมือของภาคีเครือข่ายอนุรักษ์ช้าง ประกอบไปด้วยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ มูลนิธิช้างแห่งประเทศไทย โดยในช่วงเทศกาลงานช้างประจำปี 2567 ทางมทรอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะคะ รวมถึงมูลนิธิช้างแห่งประเทศไทยและภาคีเครือข่ายที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ จะได้ร่วมมือการจัดงานค่ะ การประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการสืบสานภูมิปัญญาการเลี้ยงช้างของชาวกุยจังหวัดสุรินทร์ในช่วงระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 พฤศจิกายนนี้ เพื่อสืบสานและเผยแพร่ภูมิปัญญาการเลี้ยงช้างของชาวกุยจังหวัดสุรินทร์และส่งเสริมการท่องเที่ยวงานช้างแฟร์จังหวัดสุรินทร์ด้วยค่ะ รวมถึงการเชื่อมโยงเครือข่ายนักอนุรักษ์ช้างไทย โดยในวันนี้ภาคเช้ามีการจัดพิธีกรรม การทำเชือกประกำ
อืม
พิธีปาชิ พิธีปาสะ ซึ่งจัดขึ้นณลานแสดงช้าง
อืม
โรงเรียนฝึกสอนควานช้างและช้างราชมงคลสุรินทร์ค่ะ
ก็คือเป็นภาพบรรยากาศที่เราเห็นเลยนะคะสำหรับพิธีการต่างๆ
อืม ค่ะ
พิธีทางเรียกได้ว่าเป็นพิธีดั้งเดิมเลยนะคะ
ของชาวกุยสุรินทร์ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ส่วนในภาคบ่ายค่ะ มีเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ แลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างภาคีเครือข่ายองค์การต่างๆ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องในการอนุรักษ์ช้างค่ะ โดยจัดขึ้นที่ห้องประชุมข้าวหอมมะลิ อาคารอาทิตยาธรกิติกุล คณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมสำคัญอีกมากมายเลยนั่นก็คือ การประกวดช้างงาม ซึ่งเป็นปีแรกที่ทางมหาวิทยาลัย ร่วมมือกับมูลนิธิช้างแห่งประเทศไทย และภาคีเครือข่ายค่ะ ได้ริเริ่มการจัดงานขึ้น คาดว่าในปีถัดๆไปนะคะ งานนี้จะพัฒนาจัดให้ยิ่งใหญ่ในระดับโลกได้ค่ะ โอ้โห
นี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือการทำเชือกประกำค่ะ
อื
นี่เป็นแบบโอ้พิธีโบราณมาก
มค่ะ ค่ะ
หาดูยากนะคะ
ค่ะ
นี่ถ้าไม่มีโอกาสในการที่เราจะได้ไปดูในงานแบบนี้ก็จะแทบจะไม่เห็นเลย
ค่ะ ก็ติดตามอีสานวันนี้ของเราได้
นี่จะได้เห็น แต่ว่าถือว่าก็เป็นงานใหญ่ในทุกๆปีนะคะของทางจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแล้วชาวกุยต้องบอกว่าเขาเป็นต้นฉบับ
อืม
ของการเลี้ยงช้างแบบเพื่อน
ค่ะ
เขาสามารถพูดคุยกับช้างได้โดยใช้ภาษากุย
อา
เขาเลี้ยงช้างเหมือนเพื่อนเหมือนคนในครอบครัวนี่คือต้นฉบับเลย
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบเรื่องช้างนะคะก็ไปกันได้นะคะที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ดั้งเดิมเลย ค่ะ